สาวยังก็ทนใจยังอ่อนยังน้ำตาไหล เคยเดินยังไงไปไกลเชิญคุณบังไฟวิมานสวนแทน เหม็นต้องมองหน้าผู้องค์ขันอาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพา
โอ้สุดยอดร้องเพลงเลย
หอดบุญเด่นอกยามฝนตกหักพื้นน้องได้อื่นฟ้าอื่นจนใจจืดหนาวผักเทนอ ก็เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอต่อลูกตูดน้องบอกเจ้าผู้ตอบมาละลอลอ ละอเดี๋ยวบงคนออกเสียงจวดที่ฟังไปแสนน้องได้ยืนคอแงนแนวเบิ่งแผ่นปืนก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้ก็ผู้สอนอ้อนทำว่าจะตั้งแม่น้ำอังหามาบอกสัญญาให้เอาคือ น้ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังตั้งสารวาดังต่ำที่มาลุกตุบังคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำมีมาลุกตุบังคนวิ่งสนันพุ่งพยานไฟแตกอยู่ห่างกันเลยยานสันตายคือจะง่ายจุดใส่ตั้งใจเจ็บทั้งหลายนั่นละข้างข้างหลายพี่ชายลืมดอกเครื่องของดอกดอกข้างก่อของเพื่อนพ่อกระเทินยาวเอาให้นางเอา มือห่วงหา เห็นตั้งไฟแสงตั้งท่า3 2 1ตายอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป น้ำลมละละลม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 ตีฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกปักใจ อายลมลมสั่งลายเที่ยวว่าวเที่ยวจบลงคารม บ่สมคำจา โอฮาโอฮาโอฮาโอ สาวยโสยืนโพยืนหอ เห็นพี่น้องเดินตามคนเดิน ใจสะเทือนบ่มีมองควร หลงจนทวนได้ใส่อีนาง หาของห้างรีบตามส่วนแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเอามันหวนใจเหงาหักเอามันหวนเห็นสายน้ำชวนไหลเลื่อนไหลลงไหลยาวๆลงสีของน้องของน้องละของน้องของน้องจะลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลงเสียงหัวใจเบิ่งนอกผูกใส่ทอบั้งไฟแสนจุดให้ไปหยุดบั้งไฟของอ้ายตั้งหัวใจชายให้มันซ้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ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 
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไหนเนาะนี่เนาะ เอ๊ะ ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับเหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้รับไหมครับเหมาะสมนะครับถ้าเหมาะสมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
นะครับแฟนคลับนะครับ FC เยอะมากอ่ะเชิญครับรางวัลนะครับในรอบเพลงที่2เชิญเลยครับมานะครับแบ่งการครึ่งต่อครึ่งแหละวันนี้นะครับพิธีกรครึ่งหนึ่งนักร้องครึ่งหนึ่งหากินด้วยกันครับวันนี้นะครับเอาเยอะๆเลยลูก
อ่ะยังไม่หมดค่ะลูก
ในรอบแรก
อุ๊ย
ขอบคุณมากครับอ้าวไม่ใช่หรอกครับครับผม แบ่งกันคนละครึ่งนะครับลูกนะครับหมูครึ่งครูครึ่งครับนะครับเรามาทำงานด้วยกันวันนี้นะครับค่าตัวเราจะแบ่งครึ่งหารสองครับ นะครับมีอีกไหมครับนะครับ หมดแล้วเนาะสัมภาษณ์น้องก่อนครับ
สัมภาษณ์หน่อย เรามาทำความรู้จักกับหนูน้อยนพมาศของเราเพิ่มสักนิดนึงเนาะ
ครับ นพมาศครับ ครับ
เดี๋ยวให้หนูแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะขอแบบสั้นๆก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงเพชรสุนทาสุวรรณามชื่อเล่นน้องปลาทูอายุ10 ขวบปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองกรุงค่ะ
ครับผมนะครับปลาทูครับมานี่ลูกปลาทูมานี่ก่อน นี่ปลาทูเห็นโรงเรียนบ้านตรึมไหมลูกเห็นไหมครับ
รั้วสีน้ำเงินนะคะ
เห็นไหม ปีหน้ามาครับเดี๋ยวไปบอกผู้ปกครองนะครับปีหน้ามา
เดี๋ยวคุณครูให้หนูรัดขึ้นม.1 เลยเนาะ
ครับเดี๋ยวขึ้นม.1 เลยเนาะป.6 ก็ต้องเรียนแล้วเอาไหม
ใช่
ปีหน้ามามาบ้านตรึม <laughs> ค่ะแล้วค่ะแล้วนะครับอ่ะ
ขออีกคำถามหนึ่งได้ไหม
อันนี้ อะไรนะครับ
ขออีกคำถามหนึ่งได้ไหม
ครับได้ครับผม
ทำไมถึง ร้องเพลงเก่งจังเลย
ครับผมทำไมถึงร้องเพลงเก่งจังเลยลูกเพราะว่าอะไรครับ
พอดีว่าปู่กับย่าเป็นนักร้องค่ะ
อ๋อ ปู่กับย่าเป็นนักร้องเลยตกทอดมาถึงรุ่นหลานนะครับโอเคนะครับอ่ะวันนี้เป็นวันเด็กใช่ไหมครับน้องปลาทูอยากเชิญชวนน้องๆเพื่อนๆของเรา ให้ทำตัวแบบไหนในวันเด็กครับหรือว่าทุกๆวันเลยในการดำเนินชีวิตครับเป็นแบบไหน